ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเข้า ห้า ออก สี่ จับตาตลาดซัมเมอร์เชลซีจัดเต็มเรื่องเกมรับ เดลิเมลสื่อประเทศอังกฤษวิเคราะห์ตลาดซื้อขายของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้โดยได้คัดเอาชื่อนักเตะที่จะเข้ามาหลายคนรวมถึงผู้เล่นในทีมตอนนี้ที่มีสิทธิ์จะย้ายออก ถึงแม้ตลาดหน้าหนาวช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเชลซีไม่ได้ทำการเสริมทัพผู้เล่นชื่อดังเข้ามาแต่เชื่อว่าทีมงานสิงห์บลูจะโฟกัสไปที่ตลาดช่วงซัมเมอร์ตอนกลางปี ขณะเดียวกันนักเตะชุดใหญ่บางคนที่อยู่กับทีมในตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะย้ายออกไปเราไปดูกันว่าแต่ละรายชื่อดังต่อไปนี้เป็นใครกันบ้าง ขาเข้าเอแดร์ มิลิเตา เซนเตอร์แบ็กชาวบราซิเลียนเป็นกำลังหลักของเรอัลมาดริดในชุดปัจจุบันหลังจากที่เซคิโอ รามอสและราฟาเอล วารานอำลาทีมไปโดยตอนนี้มิลิเตาลงเล่นไปแล้ว สามสิบ เกมในซีซั่นนี้ และด้วยสัญญาของสามแนวรับเชลซีที่ยังคุยกันไม่ลงตัวทางโธมัส ทูเคิ่ลนายใหญ่ประจำถิ่นเดอะบริดจ์ก็ได้พูดคุยกับบอร์ดบริหารเพื่อเซ็นสัญญาดึงกองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ ตามรายงานระบุว่าเชลซีตั้งใจที่จะยื่นเรื่องไปยังราชันชุดขาวเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ถึงดีลนี้หลังสิ้นสุดฤดูกาล เดแคลน ไรซ์ เดแคลน ไรซ์เคยหลุดจากทีมเยาวชนของเชลซีแต่ต่อมาเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักทีมชาติอังกฤษและมีพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นที่จับตามองจากทีมยักษ์ใหญ่ นอกจากมิดฟิลด์ตัวรับที่เจ้าตัวเล่นเป็นประจำแล้วไรซ์ยังสามารถถอยไปยืนเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยซึ่งเจ้าตัวมีข่าวเชื่อมโยงกับสิงห์บลูเช่นกับแมนยูไนเต็ดที่พร้อมทุ่มเงินก้อนโตเพื่อกระชากตัวเข้ารัง เดวิดมอยส์กุนซือเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้านายของไรซ์คนปัจจุบันเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าจะทำการเจรจากับแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีนั้นต้องอยู่ในราคาขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่ามูลค่าของไรซ์จะอยู่ในระดับแพงมหาศาลแน่นอน ชูส คุนเดอีกหนึ่งเป้าหมายหลักของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่จริงเมื่อปีก่อนพวกเขาก็เกือบรวบตัวคุนเด้เข้ามาได้แล้วแต่สุดท้ายการเจรจากับเซบีย่าไม่ลงตัว ด้วยค่าฉีกสัญญาที่ตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ทางทูเคิลและทีมงานต่างก็มั่นใจเต็มที่ว่ามันคือสิ่งที่จำเป็นต่อทีมหรืออีกทางหนึ่งท่ามกลางสภาวะทางการเงินของเซบีย่าที่ไม่คล่องตัวพวกเขาอาจจะเสนอเงินที่ต่ำกว่าจำนวนนั้นได้แต่อย่าลืมว่าปีก่อนทีมดังจากลาลิก้าก็ปฏิเสธทุกข้อเสนอที่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์มาแล้ว อุสมาน เดมเบเล่เมื่อตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาเชลซียื่นข้อเสนอให้บาร์เซโลนาเพื่อคว้าตัวอุสมาน เดมเบเล่ในช่วงเวลาที่เหลือ สิบเอ็ด ชั่วโมงก่อนตลาดปิดทว่าทางเจ้าบุญทุ่มยังไม่พอใจข้อเสนอนั้น ทูเคิลเคยร่วมงานกับเดมเบเล่มาก่อนแล้วที่บรูเซียดอร์ทมุนด์เป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลซึ่งปีกทีมชาติฝรั่งเศสจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในตลาดซัมเมอร์นี้และซอแววที่เขาอาจจะได้ย้ายมาเล่นที่เกาะอังกฤษ อูเรเลียง ชูอาเมนี่เป้าหมายคนล่าสุดของทูเคิลที่มีรายงานว่าสนใจที่จะดึงตัวเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยโมนาโกปักป้ายขายอูเรเลียง ชูอาเมนี่ไว้ที่ แปดสิบสาม ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจของหลายทีม มิดฟิลด์เลือดน้ำหอมเพิ่งติดทัพตราไก่เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีก่อนในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีก ชูอาเมนี่เคยได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งลีกเอิงในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และถึงตอนนี้แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีลงเล่นให้โมนาโกไปแล้ว สามสิบเอ็ด นัดทุกรายการในปีนี้ ขาออกอันโตนิโอ รือดิเกอร์ ถึงตอนนี้การพูดคุยเพื่อเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างรือดิเกอร์กับเชลซียังไม่มีอะไรคืบหน้าโดยเขากำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ ตามรายงานระบุว่าเมื่อเดือนก่อนเชลซีมีความพยายามที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้ด้วยเม็ดเงินค่าใน หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่จำนวนตัวเลขที่ตัวนักเตะต้องการคือระดับ สองแสน ปอนด์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทูเคิลต้องการให้รือดิเกอร์อยู่กับทีมต่อไปมากแค่ไหน เซซาร์ อัซปิลิกวยต้ากัปตันทีมสิงห์บลูเผยไว้ว่าตัวเขาจะยังไม่ตัดสินใจเรื่องอนาคตจนกว่าจะจบช่วงเบรกทีมชาติครั้งนี้ แนวรับวัย สามสิบสอง ปีอยากได้สัญญาใหม่ที่มีระยะเวลานานมากกว่า สิบสอง เดือน โดยมีบาร์เซโลนาพร้อมมอบสัญญาให้นาน สอง ปี อันเดรส คริสเตนเซนปรากำลังทีมชาติเดนมาร์กตกเป็นเป้าหมายของไบเยิร์นมิวนิกหลังจากการเจรจาสัญญาใหม่กับเชลซีล้มเหลว คริสเตนเซนวัย ยี่สิบห้า ปีอยู่ในช่วงวัยที่ต้องการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยที่เขาลงเล่นให้สิงห์บลูเกมลีกไป สิบสาม นัดในซีซั่นนี้ เอแมร์ซอน วิงแบ็กที่ตอนนี้ถูกปล่อยให้ลียงยืมตัวไปใช้งาน โดยทูเคิลเคยพลาดที่จะดึงตัวกลับมาหลังจากทีมเจอปัญหาผู้เล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยทางเชลซีเสนอเงินให้ทีมดังแห่งลีกเอิงเป็นจำนวน สาม ล้านปอนด์เพื่อตัดสัญญายืมตัวทว่าทางลียงปฏิเสธที่จะตกลงข้อเสนอนั้น อย่างไรก็ดีความพยายามของเชลซีที่จะดึงตัวกลับมาก็คือการเข้ามาแก้ไขปัญหาระยะสั้นและถึงแม้สัญญาของเขาจะมีถึงปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็ดูเหมือนว่าแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ก็ใกล้ที่จะออกจากทีมเต็มตัวแล้ว อาโนมิเชลผู้ช่วยผู้จัดการทีมเชลซีที่รับหน้าที่คุมทัพสิงห์บลูแทนโทมัส ทูเคิลในเกมเฉือนชนะพรีมัส สองต่อหนึ่ง ศึก เอฟ เอ คัพออกโรงปกป้องโรเมลู ลูกากูที่ยังเตียนบอร์ดว่ายิงประตูไม่ได้เพราะแค่โชคไม่ดีเท่านั้นเอง สำหรับโรเมลู ลูกากูที่ยังคงถูกวิจารณ์ต่อเนื่องเรื่องยิงประตูไม่ได้มากพอผมอยากบอกอย่างนี้ว่า เขาทำงานหนักสุดๆเพื่อทีมจนไม่มีอะไรให้ตำหนิอีกแล้วและที่ไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดวันนี้แค่โชคไม่ดีเท่านั้นเองมิเชลกล่าวกับ Talksport หน้าที่ของผมกับคนอื่นๆในทีมก็คือช่วยสนับสนุนให้ลูกากูกลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้งมอบโอกาสให้อย่างเต็มที่ทั้งในการลงเล่นและการจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายเพื่อลุ้นประตู ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่เขาคือสไตรเกอร์คนสำคัญสำหรับเชลซีตลอดเวลาเหมือนเดิมนั่นแหละ ฉะนั้นเมื่อชีวิตกำลังตกอยู่ในช่วงเวลายากลำบากพวกเราจำเป็นต้องช่วยเหลือกันสร้างความเชื่อมั่นให้แก่กันซึ่งมันคือสิ่งที่ทุกคนในทีมเชลซีกำลังทำอยู่ และสำหรับเกมนี้พวกเราก็สร้างสรรค์โอกาสเข้าทำกันได้เยอะมากน่าจะประมาณ สี่สิบ กว่าครั้งตลอด เก้าสิบ นาที แต่ดันเปลี่ยนให้เป็นประตูกันไม่สำเร็จเองซึ่งจะโทษลูกากูคนเดียวก็ไม่ยุติธรรมอีก คนนอกมักจะมองว่า เฮ้ย ก็เจอทีมจากดิวิชั่นต่ำกว่า น่าจะชนะได้ง่ายๆสิ แต่ผมอยากฝากไว้หน่อยนะ นี่คือ FA ครับบอลถ้วยรายการที่มีมนต์ขลังมากที่สุดบนเกาะอังกฤษ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ โดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งเตรียมตัวมาดีมากๆ และเล่นเกมรับกันได้อย่างมีความอดทนและมีวินัยสุดๆแบบนี้ อัสปิให้สัมภาษณ์ เกป้าคือตัวอย่างที่พิเศษสำหรับพวกเราทุกคน เซซาร์ อัซปิลิกวยต้ากล่าวยกย่องเกป้าอาริซาบาลากาหลังนายด่านเพื่อนร่วมชาติมีบทบาทสำคัญ ช่วยพวกเราผ่านเข้าสู่รอบ ห้า ของ FA ครับ เดอะบลูต้องสู้จนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษในเกมกับพลีมัธโดยขณะที่การแข่งขันเหลือไม่กี่นาที เดอะพิลกริมมาได้จุดโทษ ซึ่งเกป้าพุ่งไปทางซ้ายของตัวเอง หลังมีบทบาทสำคัญในการดวลจุดโทษตัดสิน สาม ครั้งฤดูกาลนี้ ครั้งนี้มือก้าวจากแดนกระทิงดุโชว์การเซฟในช่วงเวลาการแข่งขัน ซึ่งกัปตันของเขาได้กล่าวชื่นชมวินัย เกป้าสุดยอดมาก อัสปิกล่าว เขาคือตัวอย่างที่พิเศษสำหรับทุกคน เขาผ่านความยากลำบากมาเยอะมากที่สโมสรแห่งนี้ แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงทัศนคติในเชิงบวกมาเสมอ เขาพิจารณาตัวเอง เขาปรับปรุงเพื่อทีม แม้ว่ามันจะไม่ง่ายเลยในการเป็นมือสอง เขาสนับสนุนเอดูอยู่ตลอด เรามีกลุ่มผู้รักษาประตูสุดเจ๋งทั้งเอดู เกป้า มาคัส และฮิลาริโอ ที่เป็นโค้ชผู้รักษาประตู ใครก็ตามที่ได้ลงเล่นคือพร้อมเสมอ ซึ่งเราได้เห็นกันอีกครั้ง อัสปริกต้ายืนยันว่าเขาออกจากสนามเพราะร่างกายเหนื่อยล้า ไม่ใช่อาการบาดเจ็บในช่วงต่อเวลาพิเศษ เป็นคนยิงประตูให้พวกเราตามตีเสมอก่อนจบครึ่งแรก จากจังหวะการไขว้ ผมไม่ค่อยคุ้นกับการอยู่ในพื้นที่นั้นเลย เขากล่าวพร้อมเสียงหัวเราะ แต่มันเป็นบอลที่ดีจากเมสัน เขาครอสมาทันที ดังนั้นก็ไม่มีทางเลือกมากนัก และผมก็พยายามอย่างดีที่สุด เราพยายามปั่นป่วนคู่แข่งจากกราบข้าง อัสปิเสริมถึงแผนการเล่น ที่ทำให้เขาและมาร์กอสอลอนโซเติมขึ้นมาข้างหน้า ในครึ่งหลังพวกเขาผลักดันพวกเราขึ้นมานิดหน่อย ทำให้เราเข้ากรอบเขตโทษได้ไม่มากนักเท่ากับในครึ่งแรก ตอนที่เราหาฮาคิม เมสันจากการเคลื่อนไหว และพยายามสร้างพื้นที่ให้กันและกัน เมื่อคุณมีบอลในพื้นที่สุดท้าย คุณจำเป็นต้องสร้างการเคลื่อนไหว บางครั้งตัวรุกอาจจะต้องการแรงสนับสนุนจากแดนหลัง บางครั้งก็ต้องวิ่งแบบไม่เห็นแก่ตัว เพื่อสร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่โดยรวมแล้วเราจำเป็นต้องดุดันกว่านี้ และจับจองเขตโทษให้ดีขึ้น เราดีใจที่ได้ผ่านเข้ารอบ แต่เรารู้ว่ายังมีอีกหลายอย่างให้ปรับปรุง เราจะแก้ไขเรื่องพวกนี้ทันทีครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ